สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งค่ะเปียวออกมาเดินชมต้นวอลนัทหน้าบ้านเนาะค่ะ อยู่หน้าบ้านเปียวอยู่ข้างบ้านเปียวนี่แหละค่ะทุกคนเบิ่งมันกำลังใหญ่ ว้าว กำลังเริ่มโตแล้วค่ะแล้วจักหน่อยกะเป็นตาได้กินแล้วนะคะเบิ่ง ใหญ่มากเลย <laughs> จักหน่อยเดี๋ยวก็มีคนมาต่อยค่ะ เปียวประทันเขาดอกเขามาต่อยก่อน พูน ดกมากเลยค่ะทุกคน เปียวกำลังจะไปในเมืองหน่อยไหมคะก็เลยเดินชมต้น วอลนัทก่อน โอ้ สวย สวยงามมากเลยนะคะ <laughs> โหนดกคักดกเนี่ย พูน ดกคัก วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะเปียวว่าจะเดินไปในเมืองนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดนัดนะคะวันนี้ ทุกคน ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ลูกนี้ใหญ่คัก ยาเปียวเคยแกะให้เปียวกินเลยเปียวจังรู้ว่ามันอร่อย ถ้าเปียวแกะกินเองเปียวก็บ่เฮ็ดดอกค่ะ คือเฮาบ่ได้บ่บ่ได้แบบ บ่ได้มักเฮ็ดมักกินปานนั้นจังซี่นะคะ <laughs> สวยบ่คะทุกคนบ่ อ่อนซ้อนค่ะ ต้นไม้หายากนะคะอยู่ในเขตบ้านเฮานะคะเขาก็จะติดป้ายบอกหมดเลยนะคะนี่ค่ะต้นหนึ่งต้นดอกไม้ ต้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนะคะ ต้นไม้หายากในเขตบ้าน เปี่ยวค่ะมันเป็นสวนสาธารณะเนาะ เบิ่งก่อนว่าดอกไม้อันนี้เหลือบ่ เพราะว่ามันบานไปแล้วนะคะส่วนหนึ่ง คนเขาก็จะมาเบิ่งกันเนาะ นี่ทุกคนพุ่นน่ะ บานแล้วค่ะทุกคนเห็นบ่พูด โอ้ยนี่กำลังดอกตุ่มๆนี่ทุกคนนี่ดอกตุ่ม ดอกตูมแล้วก็กำลังบานพูด ใบเขาก็จังใบโพเลยค่ะ พูดอยู่ข้างเทิงสูงคักสูงแน่ อ่านี่อัน กำลังบาน นี่เนี่ยค่ะทุกคนมันมันเริ่มแห้งแล้วค่ะหมดแล้ว พูดเนี่ยค่ะต้นไม้หายากในเขตบ้านเปียวเนาะค่ะ มีหลากหลายเลย พุ่นก็จะเป็นต้นอ่า ต้นวอลนัท เกาลัดหวานเห็นป่ะทุกคน นี่ ตุมุติมิ เกาลัดหวานเนี่ยค่ะทุกคน ดอกเขาร่วงหล่นเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเปียวก็จะเดินไปในเมืองนะคะทุกคน อากาศดีมากเลย กำลังจะเดินไปในเมืองนะคะ นี่ค่ะทุกคน เปรี้ยวจะเดินไปตลาดไปหาเพื่อนค่ะ หมู่บ้านของเปรี้ยวเป็นหมู่บ้านที่น้อยๆค่ะบ่ค่อยใหญ่ดอก สดชื่น คนกำลังตัดหญ้ากันเต็มเลย สะพานมูทาล่า เดินประมาณยี่สิบห้านาทีก็ถึงในเมืองค่ะ <laughs> ที่แรกเปียวว่าจะปั่นจักรยานได้ทุกคน บัดนี้โดนแล้วเปียวบ่ได้เดินนะไหมคะเปียวเดิน มื้อวานเปียวเดินแล้วเปียวรู้สึกแบบว่า เขารู้สึกดีนะไหมคะ คือเปียวเนี่ยค่ะหมอให้เปียวย่างบ่อยๆนะคะ เปียวบ่ทันได้วิ่งบ่ทันได้หยังเพราะว่าเข่าค่ะทุกคน เปียวต้องเดินให้ให้ขาเปียวแบบว่าแข็งแรงนะไหมคะแล้วเปียวจึงวิ่งนะคะบ่ซั้นถ้าถ้าเขาวิ่งเนาะเข่าเขาจะแบบว่าทำงานหนักเกินไปเพราะเปียวมีปัญหาเข่าด้วยนะคะ คือเขาเริ่มอายุหลายกระดูกมือเปียวทำงานเนาะกระดูกเปียวมันก็เริ่มเสื่อม กระดูกมือแล้วก็กระดูกเข่านะคะ เขาต้องออกกำลังกายที่บ่ทำให้รับน้ำหนักกับเข่าเกินไปนะไหมคะเปียวก็จะเดินเน้นเดิน เน้นเดินแล้วก็เน้นเต้นเบาๆ แล้วก็ยืดเส้นเบาๆอยู่บ่ได้เอาขาไม้เซลฟี่มานะแม่เพราะว่าเวลานะคะ มันเบิ่งดูเวอร์วังเกินแล้วคนเขา เขาบ่ชอบเขาถ่ายรูปเนาะก็จะไปตลาดนัดค่ะ เพื่อนก็อยู่ในเมืองเขาขายของอยู่ตลาดนัดก็สั่งบลูเบอร์รี่ไว้ <laughs> อยากจะไปเอาหน่อยไหมคะ ทุกคนไปเที่ยวเมืองไทยเป็นอย่างที่มีความสุขมากเลยเด้ทุกคน ได้ไปกินอาหารได้ไปใช้ชีวิต คือสองปีเขาไม่ได้กลับไทยนะคะพอได้กลับมันก็แบบเฮ็ดให้เรามีความรู้สึกแบบว่าเขาเขาได้ไปเห็นเมืองเขาเนาะเออทุกคนเปรี้ยวนะเบิ่งข่าวหลายนะแล้วเปรี้ยวรู้สึกแบบรู้สึกแย่นะแม่ค่ะทุกคนเปรี้ยวก็เลยออกจากบ้านเนี่ยแหละถ้าอยู่ในบ้านนี่สิเบิ่งแต่ข่าวแล้วก็แบบเขาเบิ่งข่าวเมืองไทยเนาะเขาห่วงเมืองไทย เกิดเหตุอีหยังกะซ้ำสิเนี่ยแม่มันก็เฮ็ดให้เขาคือเขาเป็นคนไทยอ่ะทุกคนเราในอินเทอร์เน็ตมันมันเห็นทุกอย่างอ่ะเปียวก็เลยวางมือถือไว้อาบน้ำแต่งตัวออกมาข้างนอก <laughs> ว่าสันถ้าอยู่ในบ้านน่ะเขาก็จะเบิ่งแต่ข่าวเขาก็จะคุยแต่เรื่องข่าวแล้วเขาจะเครียดนะคะคือถ้าเขาเบิ่งอีหยังเขาเบิ่งอีหยังบ่อยๆหัวสมองเขาก็จะคิดแต่เรื่องนั้นนะคะเปียวก็บ่อยากโฟกัสเรื่องนั้นอย่างเดียวเปียวก็เลยออกมาเดินนะคะทุกคนเบิ่งสะพานหมู่ทาดล่ะ สวยปะคะ บรรยากาศกำลังดีค่ะ อากาศเย็นห้อยๆเนี่ยค่ะ ทุกคนเปียวก็ใส่เกิบอีแตะกางเกงขาสั้น <coughs> ชิลมากค่ะ ตอนนี้อากาศก็อยู่ประมาณสิบ สิบสอง สิบสามองศานะแถวบ้านเปียวลมเย็น เดี๋ยวถ้ามีแดดออกนี่ก็ร้อนแน่จักหน่อยนะคะ หมู่บ้านเล็กๆติดทะเลสาบติดแม่น้ำอากาศจะค่อนข้างเย็นแน่ แต่ถ้าเข้าไปในเมืองอากาศก็จะร้อนขึ้นมาจะประมาณ สี่องศา สามสี่ องศาสินะคะมันก็จะต่างกันแน่น้อยหนึ่งสินะ ทุกคนนี่แอปเปิลต้นนี่เป็นแอปเปิลโปรดเปรี้ยวเลยนะคะเปรี้ยวชอบมาเก็บกินนะคะ ตั้งแต่เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอออกไป <laughs> คนในเมืองนี่เขารู้จักเปรี้ยวเนาะหลายคนเขาก็มาเก็บนะแม่ค่ะ <laughs> เปรี้ยวเลยบ่ทันกินซ้ำบางลางปีเนาะค่ะโอ้ทุกคนปีนี้ดกเสร็จฉันแน่ใครที่ดูวิดีโอฉัน <laughs> อย่ามากินก่อนฉันนะ <laughs> เพื่อนเพื่อนเปรี้ยวที่เขาอยู่ละแวกนี่นะแม่ค่ะเขาก็มาเก็บทุกคนเบิ่งกำลังลูก ดกคัก แต่ว่าเขาจะเป็นน้อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เขาเป็นแอปเปิลป่านะแม่ค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปหากินแซนด์วิชอยู่ ในเมือง ถ้าได้กินอาหารเช้าอยู่ค่ะตื่นมาตื่นก็สวยมื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะปกติเปียวก็ตื่นเช้านั่นแหละ วันหยุดเขาก็นอนแน่จังซี่นะ ทุกคนเบิ่งดอกผักบุ้งป่า สวยงามมาก สะพานหมู่ถาละ ทุกคนเบิ่งเรือ เรือที่เขาล่อง คือว่าเรือลำนี้มาจากยอตบอยนะถ้าจำบ่ผิดเขาจะมีเรือล่องเนาะค่ะตามจุดสถานที่สำคัญต่างๆเขาเรียกว่าอย่างเนาะจุดต่างๆนะคะให้ นักท่องเที่ยวลงพักลงเที่ยว ช่วงหน้าร้อนจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เปรี้ยวไปล่องเรือน่ะ กลับไปตามจุดที่เปรี้ยวไปล่องเรือนั่นแหละค่ะตามแม่น้ำล่องตามลำธารลำคลองที่เขาขุดขึ้นเนาะค่ะ ในเมืองของเขาก็จะค่อนข้าง เป็นที่นิยมนะคะคนกับเขาก็ส่วนมากเราจะเป็นผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่าแล้วก็ ลูกหลานพาผู้เฒ่ามาเที่ยวเพราะว่าผู้เฒ่าเราเดินทางไกลหลายวันแล้วก็นั่งเรือแล้วก็มีอาหาร ให้กินนะคะพวกปลาพวกอิหยังสิทุกคนเบิ่ง พวกเบิ่งเรือให้ไปสถานให้ทุกคนเบิ่งนะคะ อืม อ๋อยายนี่ก็คือว่ากดกิ่งปั่นจักรยาน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน หน้าฮ้อนมีอย่างให้เขาเบิ่งหลากหลายค่ะเพื่อก็เดินชมวิวจั่งซี้ล่ะ นี่แหละค่ะคือสวีเดน <laughs> ทุกคน ไปเที่ยวเมืองไทยก็เกือบได้เลิกกับแฟน คนไปเมืองไทยนี่ลางคนก็จะได้เลิกกับแฟนได้ทุกคน บางคนก็เรื่องผู้หญิงบางคนก็ เรื่องอีหยังนะ เรื่องผู้สาวล่ะส่วนมาก ส่วนเปรี้ยวบ่มีอีหยัง แฟนเปรี้ยวฮ้อนทุกคนแล้วเราขี้หงุดหงิดแล้วเปรี้ยวหนหวยแล้วน่ะไหมคะ ทุกคนเบิ่งสวยปะคะ บรรยากาศสวีเดนช่วงหน้าร้อนนี่แหละเสน่ห์ของ เมืองเฮาทุกคนเอ้ยมันติดกับทะเลสาบเนาะมันก็สวยงามนะแม่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย นั่นแหละค่ะทุกคน ไปเที่ยวเมืองไทยเกือบได้เลิกกับแฟน ทุกคนต้องลุ้นแน่เลยว่าเกิดเกิดอิหยังขึ้นทุกคนแฟนเปรี้ยวเนาะเราบ่ได้ไปเมืองไทยมาแปดปีเราไปก็หาเราไปหาครอบครัวเปรี้ยวนะเมื่อแปดปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะ คือขนาดเปรี้ยวบ่ได้กลับเมืองไทยแค่สองปีทุกคนเชื่อหรือเปล่าคะว่า อีหยังมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยน่ะ บัดนี้แฟนเปรี้ยวเราบ่ได้ไปแปดปีเนาะ แล้วก็สิอ่านแต่ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะว่าให้ระวังอาหารการกิน ทุกคนไปที่วันแรกเราบ่กล้ากินอีหยังเลยเด้ค่ะ ทุกคนเว้าพื้นแฟนแฟนก็เดินมาพอดีเห็นบ่ Älskling Hej då Hej då <laughs> เว้าพื้นแฟนแฟนก็เดินมาพอดีเลยไหมคะทุกคน <laughs> เอ้าอิหยังก็สิเป็นจั่งซั้นเนาะเว้าพื้นเขาก็ว่าได้ เดินมาพ้อกันเปรี้ยวยกมือให้แฟนจั่งซี้เด้ทุกคน แล้วก็บ่รู้ว่าเป็นเปรี้ยวน่ะแหมค่ะ จนย่างมาใกล้ๆเปรี้ยวจำท่าย่างแฟนเจ้าของได้ บัดนี้ร้อยเมตรนะเราก็เลย แนมว่าเปรี้ยวยกมือให้ผู้ใด <laughs> ย่างมาใกล้ๆเอาเปรี้ยวเพิ่นว่าอ๋อเธอนี่เอง จำฮอดแฟนเจ้าของก็บ่ได้พ่อใหญ่ ทุกคนไปเมืองไทยเนาะเราบ่กล้ากินอิหยังนั่นเปรี้ยวก็สงสารเราอยู่เดะบัดนี้มึนน่ะแหมเปรี้ยวบ่กิน ฉันบ่หิวอิหยังก็บ่หิวจักอย่าง บัดนี้ เปรี้ยวก็โมโหน่ะแหมค่ะทุกคนมันอากาศมันก็ร้อนเนาะ แฟนเปรี้ยวก็บ่ค่อย บ่ค่อยให้ความร่วมมือ มีคนย่างมาอีกแล้วเปรี้ยวก็ต้องเตรียมวางกล้อง เดี๋ยวจั่งใดมารอชมกันในคลิปหน้านะคะทุกคน อ่าคนเดินมาเปรี้ยวจะวางกล้องแล้วค่ะเจอกันใหม่เดี๋ยวเปรี้ยวมาเล่าให้ฟังสวัสดีนะคะบ๊ายบาย